สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ความเสี่ยงนะของการต่อและไม่ต่อ คิว อี นะครับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นเนี่ยออกไปเรื่อยๆของเฟดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะครับในกลางเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ทั่วโลกนะนักลงทุนจับตาดูก็คือว่าทางประธาน Federal Reserve นะธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย จะมี ทิศทางนะมาตรการนโยบายนะเกี่ยวกับ คิว อี ไม่อั้นนี้อย่างไร เพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะตลาดหุ้นสหรัฐทั้งสามตลาดนะไม่ว่าจะเป็น ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ นะโดยเฉพาะตลาดหุ้น NASDAQ ซึ่งเป็นตลาดหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยนะในกลุ่มฟางนะครับนะพวก Facebook นะครับ Apple นะ Amazon นะ Alphabet Netflix Google เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มหุ้นเทคโนโลยีซึ่งเป็นความหวัง ของนักลงทุนนะครับในทุนนิยมเนี่ยนะว่ามันเป็นหุ้นนวัตกรรมหุ้นเทคโนโลยีซึ่งจะเป็นโอกาสนะของ เอ่อสถานการณ์หลังโควิด สิบเก้า แต่ปรากฏว่าหุ้นเหล่านี้ร่วงลงมาเหมือนกันนะครับในตลาดหุ้น NASDAQ ซึ่งคำถามนะของนักลงทุนทั่วไปก็คือว่าทาง Federal Reserve เนี่ยจะอัด คิว อี เข้าไปใหม่ไหมอัด คิว อี รอบใหม่เข้าไปหรือเปล่าเติมเงินเข้าไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยนักลงทุนทราบกันแล้วชัดเจนว่า ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย สูงกลับขึ้นมานะหลังจากเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงมีนาคมปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะเพราะว่าได้รับความช่วยเหลือนะจาก Unlimited คิว อี หรือ คิว อี ไม่อั้นนั่นเอง นะซึ่งเป็นรูปแบบนะครับของการแก้ไขปัญหาเงินฝืด deflation เนี่ยที่ธนาคารกลางใช้มาซึ่งเป็นรูปแบบโมเดลนะครับที่อดีตนะครับประธานเฟดนะนายเบนเบอร์นาเก้นะครับนะได้อธิบายไว้นะตั้งแต่ปี สองพันสองนะตั้งแต่เขายังไม่ได้เป็นประธาน Federal Reserve แต่ว่า ธนาคารกลางนะสหรัฐ Federal Reserve เนี่ยนะเมื่อเกิดวิกฤตนะครับในปี สองพันแปดนะเรียกว่าวิกฤตซับไพรม์นะ วิกฤตที่มีการปล่อยกู้นะครับนะมากกว่านะที่ตัวสินทรัพย์นะที่มันมีอยู่คือแค่ปล่อยนะคือ คือปล่อยกู้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะเยอะมากนะ มากกว่าที่จะคืนได้นั่นเอง นะครับพอเกิดวิกฤต สองพันแปด หรือว่า Great Recession เนี่ยก็ใช้โมเดลนะของ นายเบนเบอร์นันเก้เนี่ยนะครับนะซึ่งเขาได้มาเป็นประธานเฟดนะในยุคสมัยนั้น นั่นก็คือว่านะมีการลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์นะครับใช้ Zero Interest Rate Policy แล้วก็ขยายการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะครับพิมพ์เงินออกมามากมายเข้าไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆ แล้วก็มีการขยายนะครับเขาเรียกว่าเมนูของสินทรัพย์ คือมีการแปลงรูปแบบของสินทรัพย์นะครับ เช่น mortgage backed security เนี่ยนะครับ แล้วก็มีการใช้นโยบายอื่นประกอบนะเช่นตัดหั่นนะภาษีนะครับหรือว่ามีการคืนเงินนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริงและสินทรัพย์ทางการเงิน นะครับซื้อสินทรัพย์เอกชน แล้วมันก็จะจบเรื่องเงินฝืดได้ ซึ่งทุกวันเนี่ยก็พอเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ทำตามโมเดลนี้นะครับ นับตั้งแต่มีนาคมนะปี หกสาม เป็นต้นมาเนี่ยนะ Federal Reserve ก็มีการนะครับหั่นดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์ตามโมเดลเป๊ะเลยนะครับนะของที่ใช้ในช่วงของ Great Recession สองพันแปด คือลดดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์เลยทันที หลังจากนั้นก็พิมพ์เงินออกมานะครับ แล้วเรียกว่า unlimited คิว อี ไง ก็คือ คิว อี ที่แบบพิมพ์มาเรื่อยๆ นะครับ อัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปนะ เพื่อจะเข้าไปพยุงตลาดทุนตลาดหุ้นเข้าไปซื้อ นะครับ โดยผ่านก็เรียกว่า เอ่อ stock buyback นะซื้อคืนหุ้นนะนะของตนเองขององค์กรต่างๆ โดยได้เงินอัดฉีดเข้าไปนะโปรยเงินเข้าไปพิมพ์เงินโปรยเงินเข้าไปเพื่อเข้าไปซื้อสินทรัพย์ นอกจากจะซื้อเรื่องของหุ้นแล้วนะครับ ยังเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ไปซื้อพันธบัตรเอกชนด้วยนะ ไปไปซื้อถึงขนาดเรียกว่า junk bond เลยนะ ก็คือพันธบัตรเรียกว่าขยะคือ ที่จำเป็นต้องซื้อแบบนี้เพราะว่าเขาจะพยุงไม่ให้มันล้มไงนะเพราะว่าถ้าล้มจุดหนึ่งมันจะดึงลากกันไปทั้งระบบ เพราะมันจะสูญเสียความเชื่อมั่น นะครับ แล้วก็เรื่องปัญหาหนี้สิน เพราะฉะนั้นด้วยวิธีการของเฟดเนี่ยนับตั้งแต่มีนาคมมานะตลอดเนี่ยทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐฟื้นนะครับ ฟื้นรูปตัว V ด้วยนะฮะนะถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยในขณะที่ภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงอ่ะมัน decoupling มันแยกห่างออกจากกันกับภาค การเงินนะตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะในภาคเศรษฐกิจแท้จริงคนตกงานว่างงานหลายสิบล้านคนนะครับไปลงทะเบียนสิทธิ์นะขอสิทธิ์เรื่องของการว่างงานนะนะครับห้าสิบแปดล้านคนหกสิบล้านคนนะ แต่ตลาดทุนตลาดหุ้นนี่กลับสูงขึ้นนะครับด้วยเงินเข้าไปช่วยเหลือจากธนาคารกลาง Federal Reserve ฟื้นตัวรูปตัว V เห็นไหมครับ ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นไงว่าเฮ้ยตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยซื้อแล้วเนี่ยไม่ร่วงแน่นอน คนก็ไปกล้าลงทุนเข้าไปซื้อในหุ้นซื้อไปในหุ้นมันก็ขึ้นนะ นะเพราะพอประชาชนคนอเมริกันเนี่ยได้เงินมานะมุมมองของ Professor Richard Wolff บอกว่าคนอเมริกันก็เงินไปต่อเงินทำไงอะถึงจะได้เงินต่อเงินก็ไปซื้อในตลาดหุ้นอย่างเงี้ยเพราะรู้ชัวร์ๆอยู่แล้วว่าตลาดหุ้นยังไงก็ขึ้น ซื้อไว้ถือไว้ สองสาม อาทิตย์ สองสาม เดือนปล่อยขายต่อไปให้คนที่รับเงินล็อตต่อไปจาก รัฐบาลเนี่ยนะเข้าไปซื้อต่อเพราะหุ้นยังไงก็ขึ้นมันก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมา หรือว่าไหมครับเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้นักลงทุนตั้งคำถามไงว่าเนี่ย <laughs> จะต้องอัด คิว อี เข้ามารอบใหม่หรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็ค่อนข้างแน่นอนว่าก็ต้องอัด เพราะไม่อัดตลาดหุ้นตลาดทุนต้องร่วง เพราะว่าอะไรครับ เพราะอาทิตย์ที่แล้วนะตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ มันร่วงลงมาหมดเลย โดยเฉพาะตลาดหุ้น NASDAQ ซึ่งเป็นตลาดอนาคต ตลาดของเทคโนโลยี ตลาดของนวัตกรรมเนี่ยก็ร่วงลงมา เพราะฉะนั้นในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เนี่ยนะในกลางเดือนกันยายนเนี่ย สิบห้าถึงสิบหก กันยายนเนี่ยนะครับในวันสองวันเนี่ยถูกไหมฮะก็จะเป็นยังไงล่ะครับ ซึ่งแน่นอนนะคาดการณ์ว่ายังไงเฟดก็คงจะต้องอัด คิว อี เข้ามารอบใหม่ ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนดักทางถูก ว่า คิว อี รอบใหม่ขึ้นมาก็ไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นต่อมันทุกวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นตลาดของการเก็งกำไร ใครได้เงินมาก็ไปเก็งกำไร การเก็งกำไรแบบนี้มุมมองของ Professor Richard Wolff บอกว่ามันเป็นฟองสบู่ ซึ่งทุกครั้งที่เกิดฟองสบู่แบบนี้ในอดีตมันต้องแตกออกในที่สุด แต่จะแตกออกเร็วหรือช้าเนี่ยไม่มีใครตอบได้ แต่ก็บอกนักลงทุนมืออาชีพอะจับจ้องดูอยู่ว่า แล้วทุกคนก็มองแบบเดียวกันเลยว่าเฮ้ยฉันต้องออกให้ทัน ฉันต้องออกก่อน <laughs> ฉันจะได้กำไร แต่ในระหว่างนี้ฉันต้องหากำไรจากมันก่อนนะมันก็รอมันแตกอะพูดง่ายๆก็ต้องออกมาก่อน มันจากมุมมองแบบนี้จึงทำให้ประธานเฟดเนี่ยแทบจะบอกได้ว่าก็มีความจำเป็นนะครับนะที่จะต้องอัดเงินเข้าไป ถ้าไม่ต้องการให้ตลาดทุนตลาดหุ้นมันหุ้นนะครับมันร่วงล่มลงมาเกิด market crash ลงมาเนี่ยก็ต้องอัด คิว อี เข้าไป แต่นักลงทุนก็ดักทางถูกใช่ไหมฮะ ก็แปลว่าตอนนี้กำลังเล่นกันเป็นฟองสบู่ละนะแล้วที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะอย่างความทรงจำเนี่ยนะบันทึกความทรงจำของอดีตประธานเฟดอลันกินสแปนอ่ะพูดไว้ไงว่าตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้มันโตนะจากเดิมอ่ะนะมัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะเท่ากับตลาดทุนตลาดหุ้นของญี่ปุ่นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก่อนที่จะเกิด Market Crash ตลาดหุ้นนิเคอิร่วงล่มลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดเป็น Lost Decade นะทศวรรษที่สูญหายในญี่ปุ่นเนี่ยเพราะขณะนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันโตเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วอ่ะมันอยู่ในโซนอันตรายนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเฟดน่ะก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยตลาดหุ้นตลาดทุนมัน crash แน่นอนมันร่วงล่มแน่นอนตอนนี้นักลงทุนก็จับทางถูกแล้วว่าตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันโตมาจากการพิมพ์เงินเข้าไปเพราะมันใช้โมเดลของ Federal Reserve ซึ่งเขาเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์พิมพ์เงินสร้างหนี้พิมพ์เงินสร้างหนี้พิมพ์เงินอัดเข้าไปในตลาดทุนตลาดหุ้นมันเหมือนเราเติมน้ำไว้ในเขื่อนนะครับเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหแรงกดดันที่เขื่อนมันก็สูงเพราะอะไรครับเพราะว่าเงินมันไปอยู่ในสินทรัพย์ทางการเงินในหุ้นในพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรเอกชนนะครับแม้แต่จังบอนด์นะครับนะพันธบัตรที่เป็นขยะเนี่ยนะครับนะ มันก็อยู่หมดเลยอ่ะ เพื่อเขาพยุง แล้วน้ำเนี่ยก็เกิดแรงกดดันใช่ไหมทำให้เขื่อนเนี่ยเขื่อนความแข็งแรงของมันคือความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือของการพิมพ์เงินไงฮะว่าถ้าเกิดดอลลาร์เนี่ยเป็น World Reserve Currency เป็นสกุลเงินสำรองของโลกเนี่ยนะตามทฤษฎี เอ็ม เอ็ม ที Modern Monetary Theory เนี่ยเขาบอกไม่มีผล แต่เราเติมน้ำเข้าไปในเขื่อน ในความเป็นจริงเนี่ยน้ำมันจะไป unlimited หรือเปล่า เขื่อนนี้สามารถทนน้ำนะขึ้นไปเรื่อยๆจนล้นเขื่อนทะลักออกมา หรือมันจะพังแตกออก แต่เนื่องจากความเชื่อมั่นของธนาคารกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟดนะหรือ อี ซี บี หรือที่ไหนก็แล้วแต่ เขาคิดว่าเขาสามารถควบคุมความเร็วได้ เมื่อเขาควบคุมความเร็วได้ เขาก็สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้นะเขาถึงตั้ง target นะเป้าหมายของเงินเฟ้อว่าไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ และในตลอดทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันแปด อ่ะมันก็อยู่ในช่วงนั้นนะที่เขาทำได้ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ทางประธานเฟดเองเนี่ยนายเจอโรม พาวเวลก็มองว่าเฮ้ยต้องปล่อยน้ำแรงขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามัน มันมีผลมาจากเรื่องของการ decoupling ของภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงกับภาคการเงิน เพราะว่าคนว่างงานเยอะมากนะ ห้าสิบหกสิบ ล้านคนที่ไปลงทะเบียนอ่ะขอสิทธิ์การว่างงานอ่ะแล้วตัวเลขจริงๆมันกี่สิบล้านคนในสหรัฐ ตัวเนี้ยนะถ้าเขาไม่ปล่อยให้เงินเฟ้อนะในทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะครับนะมันก็จะเกิดปัญหาว่าคนว่างงานอื้อเลยนะเยอะแยะไปหมด มันก็ส่งปัญหาทางสังคมมาออกมาโอ้โหประท้วงวุ่นวายไปหมดนะครับมันเฟดก็เลยมีวางแผนว่าจะปล่อยให้เงินเฟ้อแปลว่าอะไรครับแปลว่าอีกหน่อยเนี่ยเมื่อพิมพ์เงินออกมาความเร็วของเงินเนี่ยอาจจะมากขึ้น หรือพูดง่ายๆคือเขาต้องเปิดประตูน้ำเขื่อนให้มันทะลักออกมามากขึ้น ไม่งั้นอาจจะเขื่อนพังความน่าเชื่อถือนะครับ credibility นะครับความมั่นใจนะ confidence นะของนักลงทุนเนี่ยนะกำลังเกิดการตั้งคำถาม เพราะว่านักลงทุนจับได้ละจับทางได้ละว่าเฮ้ย เฟดเนี่ยใช้วิธีการนะพิมพ์เงินตลาดหุ้นขึ้นตลอดเขาไปเก็งกำไรทำกำไรทำเงินต่อเงิน มันเฟดตอนนี้จึงมีลักษณะ เป็นทางเลือกที่มันจำกัดมากขึ้นนั่นคือยังต้องทำ คิว อี Unlimited ต่อไป คือพิมพ์เงินเข้าไปเรื่อยๆเติมไปในเขื่อนแค่นั้นเองก็ต้องปล่อยน้ำในเขื่อนให้ออกมากขึ้นไม่งั้นเขื่อนพัง นะครับก็คือต้องย้ายจากจุด A ไปจุด B อ่ะจากเดิมจุด A ใช่ไหมก็คือเอ่ออัตราการว่างงานนะครับมันสูงนะแต่ว่าเงินเฟ้อมันต่ำแต่ตอนนี้ประธานเฟดบอกเฮ้ยฉันต้องปล่อยให้เงินเฟ้อเนี่ย นะมันสูงขึ้นละเพื่อให้อัตราการว่างงานต่ำ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันไปสัมพันธ์กับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ตัวนี้ Phillips Curve Phillips Law นะครับซึ่งทางมุมมองของ Professor Richard Wolff บอกว่าประธานเฟดอ่ะคงชั่งใจแล้วเพราะว่าดูทิศทางรัฐบาลสหรัฐนะไม่ว่ามาจากเดโมแครตหรือว่ารีพับลิกันไม่ทำอะไร นะเพราะฉะนั้นคนว่างงานอื้อเลย แล้วจะเลือกอะไรดีก็บอกเลือกเงินเฟ้อดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะ น่าห่วงน้อยกว่าเรื่องของคนว่างงานปริมาณมากๆ เพราะฉะนั้นหลักการในขณะนี้ของเฟดก็คือเติมเงินเข้าไปอีกแล้วล่ะ Unlimited คิว อี เพราะถ้าเกิดไม่เติมตลาดทุนตลาดหุ้น crash ร่วงล่มแน่นอน แต่ถ้าเกิดเติมเงินเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องปล่อยน้ำให้ทะลักมากขึ้น จะรักษาอัตราเร็วของน้ำเท่าเดิมไม่ได้ เพราะว่าในภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง ไอ้น้ำที่มันอยู่ที่มันอยู่หลังเขื่อนเนี่ยนะ น้ำมันออกมาประชาชนมันไม่มีการจ้างงานนะ มันว่างงานอื้อเลยใช่ไหม น้ำที่มามันไม่พอมันเกิดแห้ง มันเกิดสภาวะเงินฝืด นะ ไอ้หลังเขื่อนนะ เขาต้องทำให้น้ำมันออกมามากขึ้นนะ ปล่อยออกมาแรงขึ้นแรงขึ้น ไม่งั้นแล้วทางฝั่งที่มันเก็บน้ำมากๆ พิมพ์เงิน คิว อี ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะสูญเสียความเชื่อมั่น สูญเสียความน่าเชื่อถืออาจจะพังได้เลย เพราะตอนนี้เฟดนะจึงกลายเป็นบริหารสองทาง คือบริหารทั้งต้องเติมน้ำเข้าไปด้วย แล้วก็ระบายน้ำให้มากพอด้วยนะ ก็บริหารงานยากขึ้นนั่นเอง นี่คือความเสี่ยงของการต่อและไม่ต่อ คิว อี Unlimited คิว อี นะครับ หรือนโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นของเฟดเนี่ยออกไปเรื่อยๆ มันคืออะไร มันคือความเสี่ยงที่มากขึ้นนั่นเอง จากเดิมเนี่ยที่ความมั่นคงของเขื่อนเนี่ยนะไม่ต้องไม่ต้องห่วง เขาควบคุมความเร็วได้ เขาก็ปล่อย น้ำเข้าไปได้เรื่อยๆ แต่ตอนนี้ปล่อยน้ำเข้าไปเรื่อยๆ ยังต้องทำอยู่ แต่เองก็กลัวเขื่อนพังเหมือนกัน นะ กลัวความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือหายไป เพราะนักลงทุนนะทั่วโลกจับทางถูกว่าว่าพิมพ์เงินเข้าไปเขาก็ไปเก็งกำไรนะที่ตลาดทุนตลาดหุ้นขึ้นอย่างเดียว แต่ว่าภาคเศรษฐกิจแท้จริงมันยังไม่ได้รับการแก้ไข แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยในภาคเศรษฐกิจแท้จริงมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะ โควิด สิบเก้า จะจบเมื่อไหร่ ถ้าทันถ้าเกิดว่าเขื่อนทนทานไม่ได้นะเติมน้ำเข้าไปมากระบายออกไม่ทันเนี่ยเขื่อนพังนะพอเขื่อนพังคราวนี้จะเกิดภาวะที่ควบคุมไม่ได้ จากเดิมที่พอควบคุมได้ในเรื่องของเงินเฟ้อ นะจะกลายเป็นควบคุมไม่ได้ พอควบคุมไม่ได้คือน้ำท่วม น้ำท่วมก็คือเกิดเงินเฟ้อที่ควบคุมไม่ได้ ก็เรียกว่าเงินเฟ้อมโหฬาร อาจจะเกิด hyperinflation ที่เราเคยมองเห็นในลักษณะของการสูญเสียเสถียรภาพทางค่าเงินน่ะที่เรามองเห็นนะในไม่ช้าไม่นานนี้ก็เห็นในเวเนซุเอลาเนี่ย นะเวลาเขาสูญเสียนะความเชื่อมั่นของค่าเงินเนี่ยเราเห็นว่าเงินมันก็จะกลายเป็นเศษกระดาษทันที นะครับนะเรานึกถึงน้ำท่วมเข้าไปเนี่ยน้ำธรรมดาถ้าเราควบคุมได้ก็จะทำ ชลประทานทำเกษตรกรรมใช่ไหมทำอะไรพวกนี้ได้แต่เกิดควบคุมไม่ได้มันท่วมบ้านเรือนเละพังเสียหายหมดเลย นะครับก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อนะที่ควบคุมไม่ได้ นะที่เขาบอกว่าตั้งเป้าหมายเนี่ยก็ควบคุมไม่ได้มันกลายเป็นเงินเฟ้อมโหฬาร hyperinflation เนี่ยต้องเอาเงินกองอย่างนี้ไปซื้อสินค้าเลย นี่คือลักษณะของการสูญเสียเสถียรภาพค่าเงินอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทศวรรษที่แล้วนะในเวเนซุเอลานะครับถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตนะในสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผมเคยทำคลิปเล่าให้ฟัง เกิดขึ้นในเยอรมันนะครับสาธารณรัฐไวมานะชื่อเดิมเขา นะทำให้เงินของเขาเนี่ยนะสูญเสียความเชื่อมั่นเนื่องจากว่าเขามีหนี้สินไงนะแล้วก็พิมพ์เงินออกมาพิมพ์เงินออกมาแล้วเขาแก้หนี้สินเขาไม่ได้ก็ยิ่งพิมพ์เงินออกมายิ่งแก้หนี้สินไม่ได้ไปเลยฮะ เงินกลายเป็นขยะนะอยู่ตามท้องถนนนะกวาดทิ้ง นะต้องเสียแรงกวาดทิ้งอีกนะครับ หรือบางคนก็ไปจุดไฟเผาเพราะว่า ทางยุโรปเขามีฤดูหนาวเขามีเงินเป็นเข่งๆไม่มีประโยชน์อะไรเขาก็ไปจุดไฟเผาให้ความร้อนในฤดูหนาวนะครับอันสิ่งนี้คือความเสี่ยง ในอนาคต ผมจึงมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับว่าเนี่ยฮะ ปัญหาของระบบปัจจุบันนะที่เรียกว่า debt based system นะการใช้หนี้สินในการพิมพ์เงินออกมา มันมีความเสี่ยงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการประกันความเสี่ยงด้วยการ diversify หรือการกระจายการลงทุนไว้เงินสดทองคำที่ดินเพาะปลูกหรือพันธบัตรรัฐบาลนะครับอะไรที่เป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็พิจารณาในการปกป้องตนเองและครอบครัวนะใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จึงมาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ของ เฟด เนี่ยนะจะมีความเสี่ยงอะไรนะต่อนโยบายของ เฟด นะครับมาขอพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนการเสกเสมอมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ